อืมถ้ากันกินข้าวน้ำมัน
อยาก
จี่แหนมไหม
เก่งไหม
เก่งลูกกิน จี่แหนม จี่แหนมแล้วก็จ้ำปลาแดกบองพี่น้อง จี่แหนมจี่ไข่แล้วก็จ้ำปลาแดกบองจี่ไข่
อันนี้น้ำเปล่า
เอาฮะ อืม ปิ้งแหนม แฮมแฮม
เอา
อืมแซ่บแซ่บ
ข้าวหน่อย
ชิมลูกชิมชิม แซ่บน้องข้าวหอมปั่นเลยให้น้องข้าวหอมกินแซ่บแซ่บยั่วๆพี่น้อง ผักพริกใส่ อืม
เอาข้าว
เอาข้าวเหลือเอาให้หมดคำก่อนลูก
เอา
ประจำ จ้ำปลาแดกบองนี่แซ่บๆมาเด้อพี่น้องมากินนำกัน แซ่บๆยั่วๆอืม อืม
มีข้าว
ไข่ต้มไข่ปิ้งเนี่ยนี่
ข้าว
แซ่บแต่แล้วบานนี่กินไข่ปิ้งแซ่บ อืมผู้น้อยๆนั่งกีกินปั๊บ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 อยู่ข้างขัง กินกับเตาไฟได้เข้าสู่ฤดูหนาวได้บาด โอ้ใส่หนังแล้วมันอร่อยเนาะข้าวหอมเนาะ อืม
แม่มาเลย
เอาทิ้งไปทิ้งไปมันหล่นดินแล้วทิ้งไปโยนไปไกลๆเดี๋ยวไก่มาวน เอาลูกอ่ะ
นี่
อืมเดี๋ยวจะทำผมสวยๆให้ไปถ่ายรูปบัตรประชาชนน่ารักน่ารักทาแป้งใส่แขนใส่ขาขาวๆเลย งามๆนี่ถ่ายรูปรู้สึกงามๆ
อร่อย อร่อย
อร่อยมาสั่น แซ่บจำปลาแดกบองความพี่น้อง ตำพริก คั่วพริก คั่วพริก แล้วก็คั่วหอมกระเทียม ตำใส่ปลาร้า ใส่ผงนัว แล้วใส่ปลาร้าสับ แซ่บ กินไปได้ก็แซ่บ ซิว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  ซิว อืมบ่ละ ไอ้คุณเราคุยเอาเลยเพิ่นหิวข้าวอ่ะ พูดน่ะ อืม ใจกับหิวหลานกับหิวแซ่บคัก กันเย็นมีก๋วยจั๊บเนาะ ตาตังทำอะไรไม่รู้ จำปลาร้าแล้วก็ พริกขั่ว อืมยกโป้งให้พ่อมปื้อแซ่บหลายพ่อม กินไหมครับกินน้ำไหมลูก
ยังไม่ได้ไหมอ่ะ
ฮะ อะไรนะคะ
ไปดูน้ำเย็นในบ้านได้ไหม
ได้ไปเอามาใหม่ด้วยนะคะ ตักมาใหม่แก้วเด้อ ตักมาด้วยนะ กดมาใหม่ น้ำเย็นกันเด้อทำยังไง อยากให้ไปกดน้ำกดน้ำน้ำใหม่ น้ำข้น ร้านตัดหญ้า ตัดหญ้าไปงานบุญไปหน่อยหน่อยเพิ่นก็จัด เพิ่นจะปักธง เอาบุญพระเวทวันนั้นกฐิน ปักธงแบบนี้อะไรสิ่งที่บุญนะ พอเขาที่ เปิดข้างเขาวัด อืม แหนมหมูแล้วก็จ้ำปลาร้า แบบ แล้วก็จะจ้ำไข่ แบบจัดแล้วพี่น้อง อืม เอามากเลย แหนมหมู ขั้นสมมันแซ่บแซ่บพี่น้อง ได้ตั้งมายี่สิบกว่าห่อเกือบสามสิบห่อ ถ้าไปซื้อเขานะแพงมากเลย ถึงจะเขามีหมูสดเนาะเขาก็บ่อยาก ว่ามาคั่นอย่างที่เขาเกิดความรู้สึกว่ามันมันแหมนะเขาเป็นย่างไปปิ้งมันหอมหอมดีนะพี่น้องมัน จากบัดนี้เขาก็มาทอดมาปิ้ง อืมอร่อยมากเลยอ่ะ ไข่ไก่ ย่างแล้วก็จี่แหนมเนาะ
แล้ว
พอกันก็เจียวบังคักเอาคัก
แม่
เดี๋ยวแม่เปิดน้ำให้อาบเดี๋ยวทำผมให้สวยๆเลย แซ่บแซ่บอืม
เดี๋ยวเรานอนด้วยกัน
เออได้ไก่ออกจากนี้น่ะ
อืม
ไก่อยู่ข้างล่างข้างหลัง ไปครับ ชิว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  ไปไปนอนที่อื่นเด้อนี่บ้านคนเด้อ ไปนอนในป่าหญ้านู่นไป มันสอบอยู่ในครัว ไป ร่วม
แม่อาบน้ำในกระมัง
อาบน้ำในกระมังก็ไปอาบสิไป ไปห้องน้ำมังอยู่ไป
ไม่
กระมังมันไม่สะอาดมันล้างถ้วยใส่แล้วมันจะเผ็ด
ก็ เอาเทออก
อาบรีบอาบรีบไปรีบอยู่วันนี้รีบอยู่มันจะค่ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ทัน เขาปิดบ่ายสามครึ่งอ่ะ
มันจะไม่ทันอ่ะ
ทัน
เขา
แต่ว่า
แม่กิน
มีเวลาสามชั่วโมงเขาจะปิดบ่ายสาม
เขากินไปสาม
บ่ายสามครึ่ง เขาปิด ถ้าเราไปตอนนี้น่ะทัน
ไปสองแล้ว ตอนนี้
บ่ายโมง
แปดโมงแล้ว
กินข้าวอยู่เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็พาไปแล้ว
หนึ่งสาม จุดศูนย์สาม หนึ่งสามจุดศูนย์สามบ่ายโมง
เดี๋ยวจะรีบไปเพราะว่ามันมันค่ำแล้ว ถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวก็อิ่มแล้วเนี่ย
สามบ่าย
ทำปลาร้าก่อน ปลาร้าบองไม่ต้องสืบโตปลาแดกจนอิ่ม เราต้องตำ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่จุดสี่ศูนย์กี่
ตำพริกขั่ว
หนึ่งสี่จุดสี่ศูนย์กี่โมง
หอมกระเทียมขั่ว ถ่ายวิดีโออยู่เดี๋ยวค่อยคุยกัน กินข้าวอยู่ต้องปลาแดกบองอยู่ ไข่ก็ อิ่มแล้วทีนี้ก็จะกินแหนม
ใส่กางเกงเดิมแต่ว่าใส่ชุดใหม่ได้ไหม
ใส่ชุดใหม่ลูก ใส่ชุดใหม่สวยๆเลยลูก
ใส่กางเกงเดิมแต่ว่าใส่
ว้ายโอเคเดี๋ยวมันเละเปื่อนมาแล้วอ่ะจะมาขึ้น
อืมก็หนูอยากใส่กางเกงเดิมอ่ะ
ใส่กระโปรงสวยๆตัวถ่ายรูปไหม ป้าตังบอกว่าใส่ชุดธรรมดาไม่ต้องใส่ชุดนักเรียน
กระโปรง
ใส่ชุดธรรมดาได้เลย
หนูก็บอกแล้วไม่เชื่อ
เหรอแม่ก็ไม่รู้เนาะ หมดพอดีพี่น้องอิ่มแล้ว ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับวันนี้เนาะกินข้าวกับแหนมหมู
ไม่ใส่กางเกงตัวอื่นนะ
แล้วก็ปลาแดกบองแล้วปลาร้าเจอปลาร้าจ่อมแล้วแล้วก็ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณที่รับชมนะคะฝากกดไลค์ subscribe ให้ข้าวหอมสาวน้อยมักเลาะหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ